คุณไอรดาค่ะถามมาทาง Facebook เหมือนกันนะคะ บอกว่าคุณหมอคะเลิกฉีดยาคุมมาสามเดือนแล้วค่ะ ตลอดเวลาสามปีไม่มีประจำเดือนเลยค่ะ ตอนนี้อยากจะมีลูกค่ะ แล้วก็มีประจำเดือนเมื่อไหร่ หนูอายุสิบเก้านะคะ มีลูกแล้วอายุสี่ขวบหนึ่งคนนะคะ
อ๋อดีละคือยาคุมเนี่ยบอกไว้หลายครั้งแล้วถ้าเกิดว่ายังไม่เออใช่ถ้าเกิดฉีดเนี่ยต้องเคยมีลูกมาแล้ว
ฉีดกับฝังเนาะ
อย่างกรณีของคุณอรดาเนี่ยดีแล้วนะฮะก็คือหมายความว่าระหว่างฉีดเนี่ยจะไม่มีเมนหรอกนะครับเพราะว่ามันทำให้เกิดเยื่อบุมดลูกฝ่อเป็น
ค่ะ
atrophic endometrium นะครับเป็นเยื่อบุมดลูกที่ฝ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าจะฟื้นตัวเนี่ยแต่เขาเคยมีลูกมาแล้วเพราะฉะนั้นเขาฟื้นตัวได้เร็วกว่าคนธรรมดา
อ่า
ประมาณสักสองสามปีอ่ะกว่าจะกว่าจะมีเมนเนี่ยประมาณหกเดือนแต่ว่าอืมอืมหลอกใช่แล้วก็พอพอมีเมนไปแล้วกว่าจะมีลูกเนี่ยเป็นปีนะครับ
อ่าก็ต้องอาจจะต้องรออย่างเงี้ยเหรอคะ อ่า
สองสามปีเพราะว่าเยื่อบุมดลูกเนี่ยพอหลังจะมีเมนมาแล้วเนี่ยเยื่อบุมดลูกยังยังยังฟื้นตัวค่อนข้างจะไม่ช้าอยู่นะ
อืม
เยื่อบุมดลูกต้องหนาพอที่จะฝังตัวได้ก็คือเจ็ดมิล
แต่เขาอายุเขายังเด็กอยู่เลยนะคะสิบเก้าเอง
ก็ไม่เป็นไรก็คืออีกสองสามปีอ่ะค่อยมีลูกอ่ะดีแล้วนะครับ
อ่างั้นงั้นอันนี้ก็ก็อาจจะรอให้ครบหกเดือนก่อนเนาะเพราะว่าเพิ่งจะเลิกฉีดมาสามเดือนเองรอให้ประจำเดือนมาแบบปกติก่อนนะคะแล้วก็ถาประจำเดือนมาปกติก็อาจจะลองลองพยายามจะมีอ่าธรรมชาติได้เลย
อืม้อืม ธรรม ธรรมชาติไปไปไปซื้อตัวเทสมาบ้างหรือว่าไปนับวันอะไรเงี้ยได้
อ่า ค่ะก็ลองลองได้เลยนะคะถ้าถ้ามันยังไม่ติดก็ยังไม่ต้องเครียดนะเพราะว่าคุณหมอบอกว่าบางรายต้อง
ไม่ต้องเครียดอายุน้อย
รอไปจนถึงปีหนึ่งแน่เพราะว่าเราฉีดยาคุมมานานนะคะ
สี่ห้าปีอืม